แต่เราชงเลยจังโมงชงนี่
เออเออ
สบายดีพี่น้อง
บายบาย
พ่อกับเจ้าน้องแคทคือเก่าน้องสาวหลาลงมาอย่างเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาดิพี่น้อง พาเจดำไปเต้นลำวงพี่น้อง
ปา ด สิเออลงมาส่วนเจดำไปเต้นลำวง พอมินนี่ก็มาพี่น้องพุ่นพอมินนี่รักบักซีดาเฮาสมออะไรจังจะมากักแก่น <laughs> คนละหน่วยกับน้องสาวหลา หนูน้อยก็มา
อันนี้ถือมาแต่อยู่เพื่อนเด้อ
บ่น้องสาวหลาเพิ่นว่าเพิ่นถือมาแต่เฮือน
ภาพเลยใส่กระโจไว้เด้อ
แต่ยางนะ
ขาตั้งใหญ่ได้นั่น
มีเมื่อกี้ด่ากี่ละพี่น้องจะออกกัน
<laughs>
บ่ได้คุ้มเลยเนาะ
บกอุ้มบกอุ้ม
เออคุ้มบ่
ตาแตนตาแตนเลย
อันเสื่องกินน่ะ <laughs> ว่าหรือเปล่าถึกเสื่องกินน่ะ
บกอุ้มบกอุ้มอย่าเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ
แม่น้องอันมินนี่กับแม่น้องเทนนี่สงสัยอันกินข้าวอยู่อันสโมสร
นี่คืออยู่ตรงชนบ่
บัว เจ้าน่ะได้กำไรใด
อะไรยัง
เจ้าไปต่อยอดน่ะเจ้าต่อยอดเศร้าพันน่ะบัดเขาอ่านน่ะร้อยเศร้าบาท เอาเจ้าได้กำไรได้น่ะ
กำไรสี่สิบ
เออ
ไปไปเอากำไรขึ้น
อัน แม่ติ้ง
กูได้ไปไปอ่านนะ
แม่ติ้งพอสิ้นร้อยเศร้าบาท เอาฮะว่ะน้องชาวหลาคือได้กำไรหลายเธอเอ้ยนอนเอ้ยนอนกับหัวแหละ
เก้าพันประมาณเก้าบาทเพราะว่าเก้า
เอา เออ
แล้วแล้วเลย
โลสิบห้าพัน เออ
ยัง
มาคุยแลน
ยังบ่เคยแล่น
เออ คอย
มาคอแลน
<laughs>
โอ้ยเอาอยู่ชื่อแล้วมาคอแลนอีกอย่าง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมีข้าวปุ้น
ใช่
มาชมๆนะ
โอ้มันจะเป็นศพ
มาชมมากวานมันก็
เออ
ว้าส้มๆก็มาใส่ตู้เย็น
โอ้ย สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นเนาะครับ <coughs> มอดบ่อยู่ผู้เดียวนะ
เห็นแต่แม่เฒ่านั่งอยู่ในเตียงน่ะท่านได้ใส่ซองนั่น ห้องใส่เหล้าอยู่ว่าคืออยู่ผู้เดียว
แกบ่แต่แกซะ
มานะแม่ละบ่าวกินข้าวปุ้น
ว่า
กินมากินข้าวมันอิ่ม กินข้าวแล้วก็ย่างลงมาเนี่ย
ขึ้นไปอันห่อข้าวปุ้นลงมางับพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่กินบ่แม่ข้าวปุ้น
นั่นแหละ
อีแม่ว่าอีแม่ว่าให้เจ้าขึ้นไป เจ้าสิขึ้นย้อยไปส่ง
จากนั้นเราให้
ขึ้นไปกินซีนเฮ้ย อีโนกว่าลงไปแล้วอีแม่ขึ้นมาเด้อเออเออว่ะ โอ้ยเฮ้ยมันถือนะ
อืม เสียงเพลงก็ลอยมาเจ้าเอ้ย
เสียงเพลงก็ลอยมาพี่น้อง
อากาลี
เจ้าซองแรงสี่ โอ้ยเสียงเพลงก็คือมาดังเถอะดิ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวปุ้นน้ำกัน เมื่อนี้นะบุญบ้านเจ๊เกาเหลา เฮาไปห่อข้าวปุ้นแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ห่ออยู่เฮือนเจ๊เกาเหลาดอกไปห่ออยู่เฮือนแม่เสี่ยว เจ๊เกาเหลาเพิ่นก็ห้องให้แหว่หากบ่ได้แหว่
น้ำเป็นตะเพชรบ่เพชรครับ
อืมน้ำบ่เผ็ด
เบิ่งได้สีสันเป็นตะเพชรแท้
คุ้นคุ้นมันเห็ดนะ มันให้ตื่มน้ำข้าวปุ้นให้อยู่ตื่มน้ำข้าวปุ้นเลยเห็นเฮาใหม่แม่มันวะ ข้าวปุ้นสิบโลน้ำข้าวปุ้นหมอซ้ำเฮาแกงหน่อไม้เลย อืม เจ้าจะขึ้นน้ำเฮาอยู่เฮ้ย
ๆเฮ้ย
ส่งซอง
ขึ้น
ฮะ
มันกินเบียร์นะเคย
เอา จักมีหยังแล้วเฮ้ยเนาะอยู่ในตู้
จักโมงเขาส่งทาง
เจ๊น้อยเขากระพอนแล้วเขาก็เปิดงานไปเลย มาพี่น้องมาบอกว่าอะไรใจห่าง อืม
ทางไก่ถ้าเรื่องออกครับ ทางเป็ดต้องออกไว้ในขาง บอกกันจังที่เขาหรือบ่เขา
ทั้งไก่ทั้งเป็ด
อืม
มากมายครับ นี่บอกว่าหน่อไม้นะ
เอาถือเสียมหาหน่อไม้เลยก็ได้
อืมเดี๋ยวบอกหลาย ทางหน้ามันอยากจางเนาะ คอยตื้มเกลืออีกแล้วนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงเพลงก็ลอยมา คันติดลิขสิทธิ์ก็ได้หลบถิ่ม
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวปุ้นลุง หน่อไม้จีน่ะนะ มีแต่หน่อไม้
มันเหี่ยแล้วนะทงขาดนะ
นี่นะครับ
มาแม่กินข้าวปุ้น
ว่าใช้เทียมพระเจ้า
ไว้ในหันแล้ว
ตาบอกไปแย่งหาแต่หนอ
มาแม่เลยกินข้าวปุ้น น่าไปถิ่มใช้หมองนึกว่าไปถิ่มใช้โฟมกันแหละ
เอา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 
มึงนะ
เขานอนพักไข้กับเต้เข้าบ้านเนี่ย
ข้าวปุ้นน้ำยาไก่พี่น้องเอ้ย พอน้องแทน ไปเบิ่งหน่อไม้พอน้องแทนก่อน ได้บักหลาย หน่อไม้พอน้องแทนหามาพี่น้อง
ปลาเนาะ
อืมสอเอาบ่หน่อใหญ่ๆมานี่ หาอยู่ใต้พุ
ตาความ
เป็นแม่ขึ้นกินข้าว
ไม่เอาเท้า
หักแกงหน่อไม้กับอันปิ้งหมูหั่นแหละกินข้าวปุ้นหั่นแหละ ฮะ เอามึงเขาว่ามึงสิมาคุดกับไผสะท่านกูแห่งกระโทรบอกเขามาแต่เช้าพู้นแล้ว
มืด อืม
แล้วปุ่นนี่เนาะ ไม่เรื่องยากกูหาได้หาพอเกิดขาด
อันหน่อไม้หาใด
โอ้ยเกือบเขาจะขาด
อืม
ยากแล้วคนก็ไปแห้งไปได้
คุดออกมานี่คุดออกมาทางงานเงาเงี้ยวนะเห็นบ่
โอ้ยกูถึงปลายมากูไม่แห้งไปแล่นนี่ปืนดิ
ข้าเจ้าแห่งไหเหตุ
แนว
ถ้าอะไรของเขาสำเร็จ
ความข้าเจ้าให้เหตุกับฟ้าวเหตุ
เอาใส่ถุงนะไหม
มาคุดกับ
เราใช้ถ้วยขาดนะ เอาทำไมมัน
ถุงยางหั่นเด้
ถุงยางคนอื่นนี่ ถุงผ้าดำๆนะ
กิน ใช้เบิ่งเบิ่งสิเอาถุงยางให้นี่ นี่นี่เอาถุงยางนี่ ถุงยังเฮ้ยนั่นน่ะ
รักมันใหญ่
แม่นบ่แม่นมันลายถุงบ่ บ่กินติแพทย์อันนี้นะ ข้าวปุ้น
มาก่อน
เออสิ
หาอายุเมื่อวานเขาก็ลงไปหาอยู่เนาะ
มาได้อะสุดตัวได้ให้ไข่ถา
หาบ่ลงไปฮอด
โอ้ยหมู่ว่านนี่ลงฮอดตั้งแต่ในนี่เนาะเฮ้ย
เขาบ่ลงหอนลุ่ม ฮอดแต่ท่าทางมันเท่าอันนี้นะ
นี่ ลองขึ้นมาแต่
เอาในน้ำสางเนื้อนะสามสี่อันเมื่อวานนี่ก็เดียว
ทางหลาดไปที่สว่างนะขึ้นมาฮะ
โอ้ยสีสว่างกูเฮ้ย
นี่ บ่ทางหลาดไปหนองชีนู่นี่
หน้าผู้บ้านนะ เอาไปลงฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอดหน้าเอ้ยมาเอาซ้ำฮอดแต่หน้าผู้บ้านแถวหน้าก็บ่ได้เลาะ
บ่ฮอด
เอาเช้าเรื่อยมาเรื่อยไม่เขาบ้านขายสั่งขายด่วน คุณคงกินเลยได้นี่เบียร์กินได้นี่
ถือแม่มาเท่านี้นะ ไปไงกี่มาบ่ แจ้งหาบจังมากินที่ตั้งแต่ตีสี่ บอกไปงัว เขาขาพี่นี่
อืม พี่น้องเอ้ย มันสุดยอดอีหลี
บุดเนาะ
ตีนไก่เน้นๆ ถ้าแม่นะเพิ่นขึ้นเฮือนแม่เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย น้องสลาลงมาสู่สิไปเต้นรำวงว่าซั่น น้องสลาน่ะบ่ได้ไปดอก แม่น้องเทนพุ่นสิไป บอกว่า น้องสลาก็อยู่นำแม่เฒ่า สิให้เบาไข่กับพ่อน้องแทนคุณของน้ำ
ใครอัน รถพระเราสั่ง สะดวกทาง
สั่งมาแต่น้องชมพู่คือว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เมตตาครอบครัวเฮา ขอบคุณทุกกำลังใจ พันหาหรือบ่ละวัน
อย่างละพันห้า เครื่องรถนะ รถละสามพัน
เสียงเพลงก็ลอยมากกระโดดแท้ ล่าละพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี